สวัสดีค่ะเกสแฟมิลี่ค่ะ ก็วันนี้นะคะเบสก็จะมารีวิวเป็นสกุชี่ที่ซื้อมานะคะ
มันจะอยู่ นอนเพื่อรอ
อันนี้แกะออกแล้วเนาะ
การเย็น
แกะออกแค่เดียวนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยขอแนวนอนนะคะ เพราะชอบแนวนอนมากกว่า เอาแนวตั้งดีกว่านะ นี่นะคะก็จะเป็นอันนี้เนาะ อันนี้นะคะแกะอันนี้ออกแล้วค่ะ
เฮ้ยหาวหาวเบส อย่าเพิ่งหาว
เนาะไปเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นแพนด้าผู้หญิงเนาะ มินิแพนด้าบันนะคะ แล้วก็อันนี้มันคือ ปังอะไรไม่รู้นะคะ ขอชื่อมันว่า อืม ปังหน้าปอมปูลินก็แล้วกันค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลองบีบกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอืม มินิแพนด้าบันผู้หญิงเป็นของปลอมนะคะ นี่นะคะไม่ใช่ค่ะหมายถึงตัวสกุชี่เป็นนี่เป็นของปลอมเฮ้ยหลุด นะคะ ช่างมันให้ให้มันหลุดไปเถอะ เรามารีวิวแค่ตัวสกุชี่อย่างเดียวเราไม่ได้มารีวิวสัตว์ มีบัวเชนนะคะ อันนี้เป็นของไม่แท้ค่ะ ของโฟกัสนะสิโฟกัสโฟกัส นี่ค่ะ slow น้อยมากค่ะ เป็นของปลอมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดู อืมบังหน้าปัมบูลินกันเลยค่ะ อันนี้ slow ค่ะ เป็นของแท้นะ ทำไมถึงรู้เหรอ ก็ รู้นะคะ แต่ไม่รู้เพราะอะไร ก็เดี๋ยวเรามาดู จัมโบ้ size big ของเราเลยดีกว่า มี ball chain ทุกอันนะคะ อันนี้ก็เห็น ball chain อันนี้ก็เห็น ball chain เนาะ ก็นี้ค่ะ จัมโบ้ big ใหญ่ของเราเลย ถ้าเกิดกล้องสั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นของแท้นะ slow มากเลย slow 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 <laughs> อันนี้น่าจุบเนาะ นี่ค่ะ slow มาก slow มากเลยค่ะ ก็จะ slow กว่าสองอันนี้อีกเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นของแท้ก็รู้อยู่แล้ว มีของจริงด้วยนะ เป็นของเบสเอง ก็นะคะสำหรับคลิปนี้การรีวิวสกุชี่สามตัวนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ก็เนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ เบสด้วยค่ะ บ๊ายบาย